ได้เคียงมื้อนี้ก็ดีอกดีใจหลาย แต่ละมือแต่ละเว้นก็มีแต่มาหาลองขี่มอเตอร์ไซค์เลาะแถวนี่วะ <laughs> มื้อนี้ดีใจหลายก็มีโอกาสได้ลองได้ล่ำสู่พี่น้องฟังนะคะมื้อนี้กราบขอบคุณขอบคุณ สำหรับแม่ยาพ่อปู่และกะคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงสุภุสุคนกันแล้วกันเนาะฮะเนาะกันกิริยามารยาทอันใดบ่บ่ดีเฮ็ดบ่ดีพอใจคุณพ่อคุณแม่กะ เหยียบสนามนำใส่ตมด้วยยาเด้ออย่าถืออย่าซ่าดูหลานเพื่อเกิดไม่ใหญ่รุ่นนะคะมื้อนี้จังใดจังใดก็ขอไปลูกในบ้านบ้านในสวนคือเก่าค่ะช่วงนี้ค่ะฟังลองฟังลำใหม่สะกอนกันแล้วกันยกแรกแหกหมานนะคะสิ่งที่เริ่มบ่ได้ค่ะหมอลำครูหมอลำก่อนนะมันสิสิ่งสีเงาปันได้ก็บ่ลืมคุณครูบาอาจารย์นะคะไว้อ๋อยคู่ไว้จะขาหน้าที่สะกอนกันแล้วกันค่ะช่วงนี้ มอบหน้าที่นี้ให้หมอแคนจ่อยลอยเสิงนะคะ หนูน้อยหมวกแดงค่ะ หนูน้อยห้ามยังตีนกาขึ้นหลายแต่ ก็อยากซื้อด้วยไอ้จ้อย เอาเงินก่อน โอ้ย จ้า ไอ้แบ ไอ้ตาเขียวไม่ยังจ้า โอ้ โอ้ยอยากอยากได้อยู่อยากได้อยู่ ขอปลาคอไงปลาเค็งไง มึงสิเอาปลาเค็งคือสิเอาปลาคอ น้ำใหญ่มันมีปลาเค็งนี่มันไม่มีได้ปลาคอ ได้ครับได้ครับโอเค โอ้นี่นี่จะในไหวคู่สักวันฮีอ่านบ่เคยไปน้ำหมอลำแถวหมอนี่แม่ โอ้เห็นว่าไปลูกอบตนี่ยังยากก็มู่แถวบัดเถาะ จากเบิดได้ข้าวเดียว เพิ่นขอเพิ่นขอปลาคอใหญ่
ห้อยขันมาขอปกคอใหญ่น้ำเอามาปั่นกันบุละยี่สิบห้าบาทเด้อกระสันบ่ร้องเด้อ
มามุมสปอร์ตพ่อแบ่งกันคนละครึ่งเจ้าไปเศร้าบาทคอยเอาสามสิบ เอ้ามันบ่มีเงินเรียนหาเอาไว้สักก้อนเศร้าบาท แล้วฮะนี่สาธุสาผู้ขาขอบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทรงสิ่งสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันตุมพลตุสกุยิเทวา ขอตัวเทพพระจดามาโปปารักษา คุณสิบหกแผ่นฟ้าคุณสิมาแผ่นดินคุณพระอินทร์ผาผมยมมานานาที คุณพระแม่ธรณีทาบุสมพงภารีพระเจ้าตุทังสี หาตถาลธาพระวิรุฬหาพระวิรูปะคาพระกุเวรุลาช ขออำนาจเดชา คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานอยู่ในวัดในว่า จงมาปกมาบังจงมากัง มาเล ยม อีนาง ไว้ โอละนอ นอ นอคุณ เอ๋ย สาธุสาจังวาสาธุเด้อข้าขนบน้ำนิ้วทวายบาทบังคมละปนมก่อนโนบใส่ซองขวางหน้าสาธุเด้อเทวบุตรทางหาเทวดาทั้งสี่นางสีทอนละนีนาดน้ำน้อยเมฆลาอัลละพระอินแม่นอยู่ฟ้าเป็นใหญ่ในสวรรค์ค่ะนั่นเด้อละพระวันอารบพระวันอารบก้าวถึงเชิญเหตุการณ์ไกลล้นเชิญมาสเรดด่วนจับโจมขวัญแม่นหัวแจงแฝงข้าผู้ศิลำวันลาวิดาเอกซ้ำพรมคำมันดาเลี้ยวดุลลาอาสาวินทานพระอินโยใบอายะไลอเนกให้ครูบ้าลังกะหม่อมเชิญเด้อพระเชิญมาหมดความพร้อมให้มาลอมกุศลแนวคนละพระแก้วแนวนอมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์กะเรือแม่นทางหมดอยู่ในสกุณีพระราศีในทำทรงทำกาจริงพอนั้นเดือพอหลีท่าตะปนาลกาสองมาให้มีเรียกแม่นเดกาปากว่าตะกยาบให้ถูกใจแม่นคนละมับมวนหูห้องละสมองของกับปัญญาไว้อะไรถาว่านั่นหรือว่าอันใดของแค่ฟังแล้วมวนเขียวอ่อนเพียงมวนแม่นสิลำผาเกี่ยวผาแก่พระบาสปะชลกรอาจารย์โสลแม่นสาวนาดวนพระลานหานกี่มือนี่มีงานลงสปกรย่อยืนย่อยปะนมนิ้วย่อขึ้นย่อเวลาบางเสียละสาธุเนื้อยาสามีบอนเปลี่ยนเมียคอยเปลี่ยนหาละเลียนเลียนมาอย่ามีข้าวเอ็นแนวใดบังไว้ใจกาข้าขบตาตาเปชายังมนเว มันปะปะเพศยิงนาในเบสกะสางตามทิมใส่น้ำทิมใส่น้ำโลลงในสมุทรให้พวกปานแม่นเป็ดบนาเปความหำหาจะนำคนขยามีไต่จากเถื่อแม่นนั้นหรือแม่นเสียลำเรือ ลำละระเบิดทิมผ้ามางหิงดกายาทองวันนี้ข้าได้เรียกร้องเรียกร้องเชิญตะละมาประชาก่อนพี่มอแม่นนางลำยาตามคนละเนียนนะอุปมาคือมาคือมามาเวนเข้าเด่นลำเตเวนผู้กะให้จาได้รังไหมฉันความไหวอาละหังสัมมาโอยกมือขึ้นมา ขึ้นมาสาละนางบางคมพนมมือแล้วฉันเดือยอยืนพนมมือแล้วฉันเดือยอยันแทมาตั้งอยู่กับสมองขาหันลำฉันคอไม่แม่นรู้กับปะกุลสิงแต่ปีดวกคุณอาสะคอให้มายอยกให้มายอยกใส่แสนเลียนเก่าวิชาความรู้ผู้สอนเสียสองเสียสอให้มามองบนอโตข้าบันหันลำกับทางคุณแม่นนาดน้ำพื้นแผ่นธรณีกะนันเดือละทั้งเทวาลักทั้งเทวาลักหน้าข้าน้องในนามเฮมาสัวคำเฮมาสัวคำตนก็แห่งงามเหลือเกิดมาในลูกนี่บ่มีอาจารย์โยนไผ่ย้อนแต่บ่มีอาจารย์โยนไผ่ อาวันนี้สต็อปไปสกอนพี่หมอแคนอันนี้เป็นหลักการธรรมดาพี่น้องบ่ลำคู่ลำก่อนขึ้นหานมายกแหลกแหกมันก็ต้องไหวอ้อย่อคู่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทก็ลงก็ลำให้ว่าสันว่า อาสิผู้ใดขึ้นหานมาแล้วบ่แล้วเลิกเถอะเพิ่นแสดงว่าสิผู้นั้นเลิบสาประมาทคุณแหลกแล้วไม่คมว่าสิลำดังลำดีไปบ่ได้อันนี้ยกแรกแหกหมานไหวอ้อย่อคู่ไว้ในแบบสุดสแนนตามแม่แผนโบราณพ่อแม่ฮอสอนไว้ก่อนต่อไปแม่นไหวคู่ลำเส้งยุกสติงแบบใหม่ ยกแรกนี่พอท่านเอาไปไกลไว้คู่ไว้โทนี่สิหามองยาวลง อันนี้เป็นหลักการธรรมดาคุณแม่ก็จังคุณพี่เรื่องพงพาเล็กไหลจังสีเพิ่นกะไว้อ้อย่อคู่เรียบร้อยอันนี้เราเพิ่นจะว่าสิทธิ์ในเรียนมาคนละคู่ขี้กระปูคนละของถือของคนละแง่แหบ่คือกระหงจอนันต่างกันซื้อเพิ่นจะว่าคอยเป็นคอยไปคอยไขมันหนักสีคอยตายขั้นบ่หาหมอพวกกันกระไรว่าสันว่าเพราะฉะนั้นแล้วคุณพี่เรื่องพงเพิ่นเป็นผู้ใส่ ผู้ใส่เปรียบเทียบแล้วเป็นเพศพ่อกันต้นไม้จังสี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ไม่สูงให้แล้วเอาไปก่อน สำหรับลูกสลับปอนพรพิมลเป็นผู้ยิ่งเป็นผู้น้อยไม่อ่อนทอนไป กะสิคอยขุดหัวแล้วเก่าหายให้ดึงเครือตดหมาไปนำคุณกะบ่ว่ากะบ่ว่ากะเจ้าหันคืนมาหันคืนมากะสิดึงให้เจ้าโอดมเล่นซอยกันเฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วการลองการละมือนี้พี่น้องบ้านกลางก็เฮาเป็นบ้านที่เจริญแล้วหูสูงเติบเนาะพี่น้องเนาะหมอลำดีก็นี่ก็สิฟังมาหลายแล้วบดีก็นี่ก็สิฟังมาหลายแล้วคันลูกหลานมาเอานี่ขอปีลูกในบ้านบ้านในสวนคุณแม่เอ๋ยเพิ่นโอใส่แงนกินข้าต่างขิงเด้อยาเด้อ เพิ่นโอใส่แงนกินข้าต่างขิง โอใส่แงนกิลิงต่างกะตายโอสาวฟลำสาวพรพิมลผู้หายสามบ่ผู้เพิ่นเบี เห็นน้องดำขี้ลีอย่าเฝ้าขี้เหือไกล บัดยามเหือลมดำคอลอยปะสิซอยเหือไว้แต่ว่าซอยบ่ได้ไหวน้ำบ่เป็น ตายน้ำกันแน่นอน ถ้าเมื่อนี้โรคดีใจหลายค่ะกลับสวัสดีเจ้าภาพสถาอีกเท่านึงคุณพ่อเจ้าภาพสถาคุณแม่เจ้าภาพสถา ซึ่งเป็นบุญบวชอุปสมบทบวชเพื่อ อุทิศส่วนกุศลไปหาผู้เพิ่นลวงรับรับขันจับปะโลเลยนี่ไปแล้วนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นจะว่าความใจนี่แค้นก็อสบาทยังตื่นขึ้นมาเอาเสาเห็นอาจังมายังเพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธองค์เพิ่งจะตรัสไว้ว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเราทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ในเมื่อผู้ตายตายไปแล้วได้แก่คุณพ่อท่าพ่อละเทพและก็นางสาววันวิสาศรีสุขซึ่งญาติพี่น้องของเจ้าได้ตายไปแล้วมื้อนี้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้คิดหอดคิดถึงคุณงามความดีของผู้ตาย สิโทรศัพท์ไปหากับบ่ได้บ่ฮู้จักว่าเบอร์ใดสิเขียนจดหมายหน่อยไปหากับบ่ได้บ่ว่าบ่ฮู้จักเลขที่บ้าน เพราะฉะนั้นแล้วซึ่งมื้อนี้เจ้าภาพศรัทธาของเฮา ได้คิดฮอดคิดถึงคือมีอย่างเดียวกันทำนำทำบุญบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เพิ่นว่าซั่นว่า ได้อยู่เจ้านายไอ้เบาอีกจะเข้าก่อนเข้าเดียว ซึ่งมื้อนี้เจ้าภาพศรัทธาของเฮามีนำกันหลายผู้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะก็ซึ่งได้บวชไปแล้วสำหรับพระฉลองของเฮาและก็พระสุจินของเฮาซึ่งได้บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้พระเพิ่งล้วมรับขันจังปะโลลุนี้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วยกแหลกแหกมัน ฝ่าฝนชลทานก็บอกค่อยดีปานไหนเพิ่นถ่ายรูปดูเดินซะเหลือเกิน <laughs> หมอลำพูไส้เหลี่ยมหน้าผากว่าสันเพิ่นถ่ายรูปดูเพราะฉะนั้นพี่จอยผู้ทานการลองการลำสแน่นไว้อีกจักก่อนสักก่อนห้าบัน เอาหน่อยๆค่ะหางอึง แล้วฮานี่ฟังเดือทานคณะอาจารย์พ่อแม่ ฟังเดือทานคณะอาจารย์พ่อแม่นั่งยกแก่ข้อข้างขวาใส่ไก่กองพรพี่มนแต่มาโพพี่น้องโพพี่น้องพ่อมีแค่สูงสักขอละแสดงความรักนับถือดูยิ่งดูยิ่งผู้ที่มาแลสิ่งลิงดูผู้ทานทางเดือพ่อทางเดือแม่ทางคณะกรรมการและประธานยานผู้คอยสีบงการตลอดมืดแม่นทุกทางดูท่านผู้ถูกแต่งแต่งสั้นผู้ที่จัดหอลำแกงกะละวันนี้วันนี้หาหมอลำมาตู่สิงกันบันบ่อนดื้อยังเอาพอศิลปะลำก็ประเพณีสื่อไปบ่ให้ให้เสื่อมสูญแต่สมัยแม่นก่อนพูนก่อนพุนลูกพ่อท่านจะรื่นพากันเดินหาลำมาแกงขละตามมา ตามมางานละสองสามเคลื่อนสองตำเรื่องกูดื้อยังเอาพอแต่สมัยคุณปู่กับสมัยคุณย่านุ่งแต่ผ้าสลงไม่น้อยอย่างดีสอนคุณย่าแม่ละจังสีจังสีก็สินมีแพ้ไหมหาซ้ำใบมาส่งเบียงลุงตาใสว่างามไหลเหลือล้นละเหลือล้นคนเฮาสมัยก่อนนี่สลามเป็นก่อนเพื่อทบทวนหิวโบราณเขาก็ลาก็หลังโบราณเขาก็ลา ป้าก็เหลี่ยมดูเหลือเกิน ว่ายังจ่าบาทไว้หลายเยอะยาก คือมิดคือมีแต่นอนในนอนนั่งทั้งนี้นี่ไหม ว่าตั้งใดคุมซี่แยกไฟทั้งลม คือส่งสงบเสงี่ยมผิดสังเกตแถวมือนี่ <laughs> อาตีมะลียุมฮาด มันยมบ่ได้มันสิหลุดอาจารย์เอาตีละประจำหน้าที่กันจะไรกันแล้วกันมานี่
แล้วมันเป็นปองแรงปองแรงจังไดดอก มันบ่ทวน เป็นปองแรงปองแรงจังไดบ่ได้
ไม่เป็นไรไอ้จอย
ฮะ
เจ้าบริษัทกระจับที่ปองแรงปองแรง
มันเป็นนักมวยสิเป็นไส้กระจับจังไดนั่น
เอาอย่างสั่นปองแรงปองแรง
บ่บอกปล่อยให้งง
เอาลงสูงกันแล้วกันอาจารย์นักดนตรีนะคะฝ่าเหลี่ยมดูเหลือเกิน เอามาดีไว้วันยาคู่สมัยใหม่นะคะ ไปกราบขอบคุณเจ้าภาพเจ้าสถาค่ะ กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านกลาง พี่น้องชาวตำบลหนองใหญ่สุขุมสุขุนบ้านแกเรือนเคียงนะคะเมื่อนี้ และกราบขอบคุณมาถึงท่าน กราบลงตักงามงามสาธาทานผู้เชียร์ซอย หมอลำไงและลุ่นหน่อยท่านเคยทานไปซอยเชียร์ และเข้าต่อไปคงได้รับความเอื้อเฟื้อ จากทานอยู่คงเดิม โปรดส่งเสริมหมอลำก่อนไปนานๆให้คุยสา ลาย ของเฮา มาแล้วมาแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ให้จบก่อนเลยเด้อ กันพากันลูกหลักกันพากันเต้นสักวันได้อย่าเฝ้าไปใส่มาใส่
เอาเพิ่นลุกไปเงียวก็สิไปพร้อมกันแต่ฮะเนี่ย
โอ้ยมันมาตกดอก เด็บแนวพนมก้มกลาไว้ก่อนลูกพรพี่หมอลามาแล้วแฟนจ้าพอถึงสามทุ่มทำตามสัญญากินข้าวกินปลาแต่งตัวขึ้นบนเวที มาแล้วครับพรพี่มนต์ขอกราบคุณพ่อเจ้าภาพคุณพี่เจ้าภาพและท่านสะเรือยังวันนี้วันนี้เป็นสีแก่เจ้า เออ โอ้ วันนี้วันนี้เป็นสีแก่เจ้าพรที่มุนขอกราบให้ท่านสนับสนุนสละเอียดสลัดนุนทำทานทำบุญหากหน้าคงโนลาผลผู้นำทาง มีสลึงเตือมาจ่อไปคบป่ามีสิบบาทให้เพิ่มขึ้นเถิดนะเพื่อนรับเอาขอสุขอสถานลูกพรพี่มนต์ขอท่านทุกคนเถอะ ลำเสียงมาเสียงร้องเสียงอ่อนลูกพรพี่มนต์จำไว้ให้เด้อเราจงยิ้มรับเด้อเราจงยิ้มรับแล้วปรบมือให้ทีขอบคุณน้องพี่ที่ช่วยเป็นแรงใจ ขอบคุณสถานทางญาติพี่น้องเออ โอ้ อันนี้ขั้นหูป่ะ ทางญาติพี่น้องเรียกแต่เสียงร้องกลับทางน้ำตาขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเจ้าภาพที่จ้างดูมาพี่ป้านาอาวันนี้ก็มาส่งพร ลำกลอนซิ่งขา เดี๋ยวแม่ตีใจค่ะ ลำกลอนซิ่งหรือสตรีโยกใหม่หนูยิ่งสบายลำได้หลายทำนองขอจบกลอนเละ ขอจบกลอนเละ อาบทำเสียงก็ขอให้พี่น้อง มีความสุข กันทุกคน กราบขอบคุณพี่น้องเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพี่น้องชาวบ้านกลาง กราบขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้คิดเงินให้ได้เงินไหลน้อง คิดท่องให้ได้ท่องไหลหล่นเกิดมาเป็นคนให้มีความสุข อันตรายภัยทุกอย่างสิ่งมีมาไกลปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาปรารถนาสุขสุขคนเด้อขอบคุณค่ะผู้ที่จับมือฟรี ขอบคุณค่ะยาขอบคุณหลายๆค่ะ อารมณ์นี้ไปแบบจังหวะลำเสียงลำยาวกราบขอบคุณแทนคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในผลงานก่อนกันแล้วกันค่ะ เออจะมาพากันถือสารออยเองแง่คือนอทั้งหมอแก้เอารางวัล เก็บเอาด้วยไอ้จ้อยน่ะราคาน้ำมันรถเจ้า ขอบคุณขอบคุณสำหรับแดนเซอร์หน้าเวที
สัตว์
ผู้ที่กล้าแลนออกมาแต่นี่ถือโอกาสชุลมุนฉุกละหุกนิดนึง เลยพากันแลนออกมา นี่ละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะมามามาแล้ว สาวป่อมพรพิมลมาแล้ว มาเอาแนวไปใหม่มาเอาในไปหวาน มาเอาแนวขี้ขันไปใบทดาผัวสันแล้ว โอ้ไปใบทะเลียงเนี่ย เป็นมาล่ำล่ำมีมาหลายอย่างนะคะ ล่ำดีก็ว่าได้ล่ำหายก็ว่าเป็นค่ะพี่น้องกะลองกะล่ำมือนี้แล้วแต่คนฟังเป็นเด้อพี่น้องเด้อ คนฟังสายบ่เอายันพี่หรอก <laughs> เมื่อได้กราบขอบคุณท่านคุณเจ้าภาพศรัทธานะคะ สำหรับเจ้าภาพของพระโลกับเจ้าภาพพระอ้วนนะคะ แต่ว่าเมื่อนี้เจ้าภาพอยู่ใส่นอท่านเห็นรางวัลน้ำเจ้าภาพอยู่ มาเด้อมาเด้อจะหน่อยฝนสีไล่ดากบ่ได้รางวัลเด้หมอลำเนี่ย วันนี้มีหมอลำในคืนคำนี้มีงานวันนี้มีหมอลำในคืนคำนี้มีงานเจ้าภาพจ้างต่างวานให้ตัวนัวได้อาปก หมู่เฮาล้วนม่วน หมู่เฮาล้วนม่วนยินฟังเสียงเพียนและเสียงแคนอีสานอ่านนะแฟนแฟนเจอแฟนช่างแสนดี เอา หานี่เดินเดินควันตัวเอคนแบบยาวแบบยาวแบบยาวลำทางยาวของปอ บอกขอขอลองสามแล้วเจ้ากำลังยานเพิ่นหิวนวลมาฟังหลานไว้พันตะขนานกันนี่เด้อคนลุงเด้อคุณป้าสาธายาขออย่าขอเด้อแม่เด้อเด้อแม่เด้อเด้อแม่เออ เออ จ้ะ ไอ้ขยาเด้อละมันโยกเนาะเกี่ยวยังลำรองกลาวโช โอ้ยแม่ไง สมเกียรติสมศักดิ์ศรีสมเกียรติสมศักดิ์ศรีงานวันนี้ ฮะ เออได้อยู่ฝนตกแล้วไปก่อน
ย่านคักเนาะ ไปคือกันเราวะ
เปียกเปียกเปียก